ค่ปีเดียว แต่ว่าหนูอะลงเทอมนึงลงไม่ได้เยอะเพราะว่าทำงานแล้วก็แบบลงได้ประมาณเทอมละ4-5 ตัว แต่มันทั้งหมดอะ140กว่าหน่วยหนูเก็บได้แต่100แล้ว
เออ
ก็อีกนิดนึง
มันตามเกณฑ์ไหมมันตามเกณฑ์ที่เขาวางไว้ไหมว่าแบบจะจบ
คือจริงๆช้าเร็วค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะลงทะเบียนเรียนมากน้อย แล้วก็เวลามันก็ยังมีอยู่ หนูก็เลยคิดว่างานมันยังเยอะอยู่ ก็เรียนแบบเรียนนะ แต่เรียนไม่ได้แน่นมากค่ะ
นิติศาสตร์เป็นไงบ้างคะ
นิติศาสตร์
มองมุมมองพอ
เหนื่อยนะคะ
เออเออ
เหนื่อยแต่ไหวอยู่ยังสู้อยู่ค่ะ
ความจำเรื่องกฎหมายอะไรแบบนี้ใช่ไหม
คือด้วยความที่ว่าเราแบบอ่านบทเอยใดเราใช้สมองของเราตลอดเวลาการไปท่องจำอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มันยัง active อยู่แม้จะพ้นวัยเรียนมาหลายปีมันก็ยังทำได้อยู่ค่ะแต่เรียนทีละนิดหน่อยแต่ว่าก็ผลลัพธ์ก็โอเคค่ะ
อ่า อ่าฮะ
เกรดสวย
แล้วมันได้ใช่ไหมกับการทำงานที่ก็หนักเหมือนกันแล้วก็กับเรียนก็ค่อนข้างที่จะได้แบบ
หนักเหมือนกันมันหนักพอสมควรเลย
เออ
ก็เป็นคนสู้ค่ะ
เออเออ
เพราะว่าทำงานสมมุติว่าอย่างวันเนี้ยเรานัดช่างแต่งหน้าเที่ยง
ค่ะ
8 โมงหนูก็ตื่นมาเรียนก่อนแล้ว2-3 ชั่วโมง กินข้าวแล้วก็แต่งหน้าก็มาทำงานอย่างนี้เลยค่ะ
เออ
อย่างพรุ่งนี้แบบพรุ่งนี้เช้าไม่มีอะไร หนูอาจจะไปยิมสักชั่วโมงหนึ่งระหว่างวิ่งลู่ไปหนูก็เปิดคลิปย้อนหลังดูไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เออ
อย่างมากสุดน่าจะไม่เกิน2 ปีค่ะ
อืมมีคนมาเริ่มขอคำปรึกษาเรื่องกฎหมายหรือยังคะ
มีมากมายเลยตอบไปว่ายังเรียนอยู่ค่ะ
จะเป็นเรื่องอะไรครับปัญหาเรื่องอะไรเข้ามาปรึกษากันเนี่ย
โอ้ถามกันหลายเรื่องมากค่ะ อยากจะกู้เงินจะยืมตังค์จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็บอกไปคำเดียวว่า
ไม่ใช่มากู้เราใช่ไหมคะ
<laughs> กู้เราไม่ได้ค่ะไม่มี <laughs> เขาจะมาถามเป็นแบบ ข้อมูลอะไรเชิงลึกอะซึ่งเราเป็นนักศึกษา เรารู้เท่าที่คุณครูสอนมา แล้วก็ยังไม่มีใบประกอบวิชาใดๆ อาจจะมีความรู้แบบกลางๆ แนะนำว่าคุณพี่ก็ไปเปิดอากูต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความรู้กลางๆ
อ่าอ่า
ถ้าเมื่อหลายปีก่อนที่จำได้เรามีข่าวที่แบบว่า social bully ต่างๆ หรือคอมเมนต์ negative อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ใช่คนแรกในสังคมที่โดน ไม่ใช่แค่ในหมู่นักแสดงนะคะ คนทั่วๆไปก็เจอเรื่องนี้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูแลตัวเองยังไงเขาก็จะถามว่าวิ่งไปหาตำรวจดีไหมโพสต์ลงโซเชียลได้หรือเปล่า ถ้าแคปรูปเขาบอกว่าคอมเมนต์นี้ไม่จริงเราจะโดนอะไรไหม มันคือความไม่รู้อะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันโดนหนักมากเลยแล้วฉันดูแลตัวเองยังไงได้บ้าง ก็เลยตัดสินใจว่าไปเรียนเลยดีกว่า
แต่ตอนนี้เองมันพอจะมีแนวทางไหมครับผมว่าแบบเอ้ยจะยังไงรับมือยังไงดีนะกับเรื่องแบบนี้
ค่ะ ตอนนี้คือเขากลัวหนูแล้วเขาไม่กล้าคอมเมนต์ ตอนนี้คอมเมนต์ negative หายไปเลย
อ่า
บางทีถ้าเกิดเราไปกดไลค์ปุ๊บเขาลบตัวเองทิ้งเลย
อ่าฮะ
เขากลัวเราแล้ว
อ่าฮะ
โอ้หน้าตาเราน่ากลัวเลยตอนนี้ตั้งแต่มีความรู้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 
แสดงว่าถ้าเช็ค feed โซเชียลตัวเองก็ไม่มีคอมเมนต์ลบ
ทุกวัน หนูก็จะแบบว่าอยากตอบแฟนคลับอันไหนดีบ้างไม่ดีบ้างก็จะเห็นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือน้อยมากหนีไปหมดแล้ว
มิจฉา มิจฉามิจฉามีโทรมาบ้างไหมคะ
บ่อยมากโทรมาหาสวัสดีค่ะ แล้วเรียกหนูอะไรธนาคชาติ
ชาติเหรอ
คืออ่านชื่อผิดคงเห็นภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกมีประกันขายหนูบอกหยุดผู้จัดการหนูเป็นตัวแทนเบอร์หนึ่งไม่ต้องขายฉันอันนี้เรื่องจริง
อ่า เออ เออเออเออซึ่งการมีความรู้เรื่องกฎหมายของเรามันจ มันมาช่วยเรื่องรับมือกับเรื่องของมิจฉาชีพอะไรแบบนี้ด้วยไหมอะ
เยอะเลยค่ะ เราก็เตือนผู้ใหญ่ในบ้านคนใกล้ตัว เพราะว่ามันมีแบบในกลุ่มบ้านเราอะเนอะเราก็จะเห็นแชร์นู้นแชร์นี้เราก็จะรีบพิมพ์ไปบอกที่บ้านว่าแบบอันนี้ต้องระวังหรืออันนี้มีข่าวอะไรน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีใครโดนใช่ไหมครับก็
ยังปลอดภัยดีแล้วก็ขอให้ปลอดภัยต่อไปค่ะ
เออเอออ่ะอัปเดตเรื่องหัวใจแล้วค่ะนิดนึงค่ะขออนุญาต
หัวใจอะคะ
ปีใหม่เปิดปีใหม่ละ
เปิดปีใหม่สวยเหมือนเดิม
แล้วจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
อะไรดีอะคะ
เอ
เออ
อ
ยังไม่มีอะไรน่าสนใจและน่าตื่นเต้นให้ทุกคนได้รับชมค่ะ
ยังคงมีการจองบัตรคิวกันต่อไหมครับไปสมัครต่าง
กรอกได้เสมอรับไหมอีกเรื่องค่ะ
ๆเออ
ให้กรอกเข้ามาก่อน
คิวยาวถึงไหนแล้วคะตอนนี้
อุ๊ยไม่ได้นับเลยค่ะพี่
ถ้าจะบอกไปสมัครต้องประมาณไหนคะถึงจะเข้าตาเข้าใจ
เออ
กรอกไปก่อนค่ะเดี๋ยวไม่ชอบก็ฉีกทิ้งเองค่ะ
เออมี
มันจะไม่ยากอะไรอย่าไปเลือกค่ะ
เออ
แอบฉีกหลังบ้านค่ะ
มีข้อที่เด็ดขาดไหมคะว่าถ้าเกิดทำสิ่งนี้มาฉันฉีกทิ้งแน่นอน
ไม่รู้ค่ะยังไม่ได้เริ่มเปิดดูเลย มันไม่มีอยู่จริงเลยค่ะ
เออเออ
คือทำไมมันเหมือนเราไม่อยากเปิดไม่อยากมี
หมายถึงว่าไม่ได้ลงข่าวเอ่ยใดก็คือใช้ชีวิตสบายๆถ้าเกิดว่าหนูเดินไปตรงนั้นตรงนี้พี่เห็นหนุ่มๆบางทีคือเป็นเก้งค่ะไม่ต้องเข้าใจผิดพี่ไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อนเป็นเก้งค่ะโสดรสนิยมดียืนอยู่แถวๆนี้นะคะเดี๋ยวแปะไอจีให้แต่งตัวฉ่ำควงกันฉ่ำแต่ว่าเพื่อนเป็นเก้งค่ะ
รสนิยมดี อ่า
หรือว่าเราสูงเปล่าคะเลยแบบไม่คนไม่เข้ามากล้าจีบเรา
หนูเหรอ
อ่า
ไม่รู้สิคะก็ต้องถามคนที่เข้ามาเราก็คิดแทนเขาไม่ได้
เออแล้วสเปคเราล่ะสูงไหมเราเลือกแบบเป็นคนเลือกเยอะไหมเอาจริงๆอ่า
สูงนี่คือส่วนสูงต้องสูงกว่าหนูอยู่แล้วอันนี้ใช่
เป็นสเปคสิไม่ใช่สูง
ส่วนสูงก็เป็นหนึ่งในความชอบใช่ไหมล่ะ
เอาสเปคเหมือนกันอ่า
เราเลือกเยอะขึ้นหรือว่าตอนนี้เรายังอยากมีใคร
หนูก็มีความรักของหนูอยู่แต่ว่าหนูแค่ไม่ได้แบบเปิดเผยแชร์ใดๆอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง
แต่หัวใจไม่ว่างตอนนี้
ไม่ว่างแล้ว
ก็ไม่ว่าแต่ก็ยังกดบัตรคิวได้อยู่
คนคุยคุย
ก็มีค่ะก็มี
คนนี้แก้เหงาได้เลยไหมครับแบบยกหูแบบว่า
วายพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาร้องไห้
อ๋อเหรอ
พี่พูดอย่างนั้นไม่ได้แกงงแกเหงาเราไม่เหงา
อ่า <laughs> ก็คือสรุปว่าฝนไม่โสด
อะไรนะคะ ก็ไม่โสดแต่ยังกดไปสมัครได้
อ่า
เก็บไว้ เป็นอนุสาวรีย์ของเรา
แต่ ว่าเขาเป็นตัวเลือกนะสิ
พูดอย่างนั้นได้ยังไงคุณพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
ไม่น่ารัก
จริงๆคิดไหมว่าพร้อมจะเลือกเมื่อไหร่
เราเหรอคะก็คงยังเป็นชีวิตสาวโสดอยู่แม้เพื่อนๆจะเป็นแม่และเด็กกันหมดแล้วเราก็ยัง
เออ
status เรายังไม่ได้แต่งงานเราก็ยังเป็นสาวโสดอยู่ค่ะ
อืม
ยังไม่ถึงวัย
moment สวมแหวนอยากเจอบ้างไหมคะ
ผู้จัดการได้ไปแล้วส่วนดิฉันซื้อเองค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ถือว่าโอเคแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเงินมาก่อนงานมาก่อนค่ะเขาปิดไฟไล่แล้วนะเนี่ย
อ่า ไล่เลย <laughs> หรือว่าใครเซอร์ไพรส์สวมแหวนเรา
ไม่มีค่ะขอให้เรื่องนี้ได้200-300 ล้านหนูดีใจกว่าแหวนไม่อยากได้อยากได้ค่าตัวเพิ่ม
โอเค โอเค